นี่บ้านย่าเราเอง
มนุษย์บางคนอยากที่จะครอบครองมันเพื่อผลประโยชน์ แต่บางก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยว เพื่อความปลอดภัยของตน
ตัวเองได้ดีๆนะ ย่า สวัสดีจ้ะย่า
สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
พอดีหนูกับแฟนเพิ่งมาจากกรุงเทพ คืนนี้หนูมาขอนอนด้วยคนนะ
ได้จ้ะ นู่นที่นอนหมอนมุ้งอยู่ตรงนู้นน่ะ
ได้จ้ะย่า
รบกวนด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เราต้องไปดูห้องกันไหมครับ
ใช่ไปเดี๋ยวหนูไปดูห้องก่อนนะย่า